สวัสดีครับ สวัสดีน้องไทยบังโคครับ คลิปนี้ก็อยู่กับเจ้ามอเจริญทรัพย์ ตัวนี้ก็จะเป็นรถ ฉีดยาหว่านปุ๋ย ส่วนนี้ก็จะเป็นรถ ตัด
นะฮะ
ใบข้าวนะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธ ประแจทอง
มอเจริญทรัพย์เขาบอกว่ามี
ชมรมก็ขอขอบคุณนะฮะ
ให้หลาย ทางเลือกครับ มีทั้งรุ่น 2 ระบบ 3 ระบบรุ่นแดก ก็แล้วแต่ลูกค้า จะชอบนะ
นะทางชมรมก็ขอขอบคุณ
สำหรับตัวนี้เป็น
พระเจทอง
รุ่นใหม่รุ่นแดก
ได้เข้ามาทุกปี สำหรับ คณะกรรมการแล้วก็ มีของรางวัลนะฮะติดไม้ติดมือ กลับบ้านแทนคำขอบคุณนะฮะ
เป็นเครื่องเนี่ยเครื่อง ยันมา24แรง บวก เทอร์โบครับ
จากประแจทองก็จะเป็นนะฮะกอพูนทรัพย์นะฮะ
ปั๊ม 18
ช่างเดี่ยว นี่ฮะ
มีทั้งปั๊มเดี่ยวและปั๊มแฝดแล้ว
ช่างเดี่ยว คณะกรรมการก็
ตัวเดินก็
ของรางวัลแทนคำขอบคุณนะฮะ
มีทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ครับญี่ปุ่น
ที่กอพูนทรัพย์ได้มาร่วม นะฮะมาร่วมสร้างสีสันนะฮะร่วมเป็นทางเลือกให้กับผู้ประกอบการ
แล้วเลิกก็
ได้เลือกซื้อเลือกใช้ สิ่งของ
ซุปเปอร์ลีน34 ลูก
ทั้งหลายทั้งอย่างทุกอย่างที่ท่าน
ให้ข้างล่าง
นำมาเสนอนี่ก็
สีฟ้านะ
หลักๆก็จะเป็นในส่วนของ อุปกรณ์ที่ใช้ในรถเกี่ยวข้าวไทยของเรานะฮะ
ส่วนปั๊มฉีดก็เป็นอิตาลี
ทางคณะกรรมการบริหารขอบคุณนะฮะกองทุนทรัพย์
2 สูบครับ
ต่อมาก็จะเป็นช้างแดงเคมีเกษตร
สเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้แต่ว่า ลูกค้าชอบ แบบไหนสไตล์ไหนก็ จัดได้ครับ
ช้างแดง เคมีเกษตร
คุยกันก่อนครับ
เพิ่มผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกรนะฮะทางชมรมก็ขอขอบคุณนะฮะ นะฮะ
ตัวนี้เป็นรถตัดใบข้าว
ช้างแดง ขอบคุณฮะที่มาร่วมนะฮะสร้างสีสันให้กับมหกรรมของเราในครั้งนี้ต่อจากช้างแดงก็เป็น
นี่รถอะไรฮะ
อนันต์อะไหล่ยนต์นะฮะ อนันต์อะไหล่ยนต์นะฮะก็
รถฉีดเหรอ นี่เป็นเครื่องเบนซิน
ทางชมรมก็ขอขอบคุณนะฮะ
เท่นะเท่นะ เป็นล้อนะ เออ น่ารักดีอะ <laughs>
นะฮะก็ขอบคุณนะฮะอาจารย์อะไรยศนะฮะ ขอบคุณนะที่มาร่วม สร้างสีสันให้กับมหกรรมรถเกี่ยวข้าวไทยคอมแพคของเราครั้งนี้ต่อมาก็เกื้อกูลกิจเซอร์วิสฮะ ขอเชิญนะฮะขอเชิญคณะกรรมการนะฮะเข้ามอบของรางวัลติดไม้ติดมือนะฮะแทนคำขอบคุณนะฮะ ร่วม มหกรรมรถเกี่ยวข้าวไทยในครั้งนี้
ดูบัวเขาเป็นบัว
ทางชมรมก็ขอขอบคุณนะฮะเกื้อกูลกิจเซอร์วิสนะฮะ
จุ๋มจิ๋มเนี่ย
ขอบคุณนะขอบคุณที่มาร่วมสร้างสีสันให้กับเราต่อไปก็เจเจโดนนะฮะ เจเจโดน
<laughs> ช่างมอสพลังใบอะหมอเจริญทรัพย์ รถฉีดยาไฮเทค
เจเจโดนนะฮะทางชมรมก็ขอขอบคุณนะฮะเจเจโดน ที่ได้นำผลิตภัณฑ์นะฮะมา ร่วมสร้างสีสัน